วันนี้เรามีเรื่องสำคัญที่อยู่ในวาระ ที่ทั้งฝ่ายค้อนแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลได้ แจ้งทางสภาไว้นะครับเรามีปัญหาป่าหายมาตลอดนะครับ ตั้งแต่เรามีประเทศไทยนะครับนะป่าเราเคยมีมากตอนนี้ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นเรื่องที่หนักอกหนักใจมากนะครับเพราะว่ากระทบกับปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็กระทบกับพี่น้องประชาชนทุกคน อันนี้ไม่ได้อยู่ในวาระใช่ไหมครับ ครับ เป็นอยู่ในเรื่องหรือว่านอกเรื่องครับเนี่ย
สิ่งที่เจ้ากระทรวงวัฒนธรรมเห็นว่ามีการตั้งกระทู้นี้ขึ้นมาบ้านเมืองของเราครับมันจะไปกันใหญ่ ป่าไม้เรามีเกินพอครับและเหมาะสมอยู่แล้วจริงๆกระทู้นี้คือผ่านไปเลยครับ เลิกการประชุมตอนนี้เลยครับท่านประธานนะ
อ้าว เราเพิ่งจะเริ่มครับถ้าท่านอยากเลิกท่านก็นั่งลงไปเถอะครับ ครับ
คือมันจะมาก้าวหาอะไรครับป่าไม้มันจะหมดไปหรือจะดำรงอยู่มันก็เป็นเรื่องของป่าซึ่งรัฐบาลก็ได้ทำหน้าที่มาในการดูแลรักษาป่าโอบอ้อมอารีต่อป่า เราทำเรื่องหลักเลยแต่ขอให้อภิปรายกันก่อนกันแล้วกันครับ
ครับ ครับครับ
จะได้รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไรแต่ปัญหาแรกขอว่าอย่าอภิปรายเกินเลยนะครับ
ครับก็นั่งดูป่าของตัวเองไปก่อนก็แล้วกันนะครับ นะ ก็มาถึงผู้อภิปรายตามลำดับที่ได้แจ้งไว้นะครับเชิญท่านสมาชิกพรรคฝ่ายค้อนจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านสมชายหนองฮีครับ
ท่านประธานที่เคารพสมชายหนองฮี101ส่งเข้าประกวดครับท่านประธานครับ
จะไปเวทีไหนครับเนี่ย
เอาเวทีป่าม้วยนี่ก่อนท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานทราบไหมว่าประเทศไทยใน 100% เนี้ย เหลือพื้นที่ป่ากี่เปอร์เซ็นต์ ใน 100% ของประเทศไทยเหลือพื้นที่ป่าแค่ 31.57%
ท่านละเอียดเป็นจุดเลยนะ
เป็นจุด ไม่ถึงเลย 50% นี่ไม่ถึงเลย 50 50 และทราบไหมว่า ภาคไหน ที่ยังรักษาผืนป่าไว้มากที่สุด ก็ให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ย ทวยกันเข้ามาทายกันเข้ามา
ท้าย
ท่านประธานครับ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจากมูลนิธิสืบนาคเสถียร เป็นเรื่องจริง ผมจะไล่ ภาคที่เหลือป่าน้อยที่สุดอีสานบ้านผมนี่ท่านประธานเหลือพื้นที่ป่า 17.77% น้อยที่สุดในประเทศไทยแต่ที่โตหลาย
แปลว่าอะไรครับ
น่าสงสารมากคือเหลือพื้นที่ป่าน้อยมาก
เอาไหนว่าอีสานเขียวมาตั้งนาน
ไม่เขียวแล้ว มันแห้งหมดแล้ว
มันเหลืองแล้วเหรอครับ
เหลืองหมดแล้ว หนองฮีใหญ่ก็กลายเป็นหนองฮีแห้ง
มันเป็นหนองไม่มีน้ำเหรอครับ
หนองไม่มีน้ำ
ไม่ลองเอาเข็มเจาะดูครับ
ไม่มีแล้วมันเหี่ยวแล้วก็หนองฮีใหญ่มันก็เหี่ยวมันก็แห้งไปแล้ว ไม่มีแล้ว ภาคต่อมาเนี่ยต้องชื่นชมแล้วครับ ที่พื้นที่ป่าขยับขึ้นมานิดหนึ่ง เหลือ 21.26% ทางภาคตะวันออกตั้งแต่ชลบุรีระยองจันทร์ตราดพวกฮิสั้นฮิยาวฮิทั้งหลายเนี่ย ชื่นชมเขา
ยังมีป่าอยู่
ยังมีป่าเยอะกว่าอีสาน ภาคกลางเพิ่มขึ้นมาหน่อย 21.57% ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพสุพรรณบุรีด้วยท่านประธานครับ น่าชื่นชมต่อไปคือภาคใต้บ้านท่านประธานโอ้ภาคใต้บ้านเรานี่แหละ เหลือพื้นที่ป่า 24.32% ถือว่าเยอะขึ้นมาและภาคตะวันตกครับท่านประธานตั้งแต่ราชบุรีและจังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนะ
อ๋อกาญจนบุรีครับ มีพื้นที่ป่าเหลือตั้ง 59.00% โอ้ แต่ที่น่าชื่นใจที่สุดครับ บ้านท่านรัฐมนตรีเทียมที่บอกว่าป่ามันอยู่เนี่ยแหละครับ เชิญนั่งก่อนฮะท่านเชิญนั่งก่อน
อย่าเพิ่งเด้งขึ้นมานะ
อย่าเพิ่งเด้งขึ้นมา ปรบมือดังๆครับเหลือ 69.53% ครับเยอะที่สุดในประเทศไทยครับ
อันนี้
เชิญท่านนอน
นั่ง อันนี้ที่เราวัดว่าเหลือนี่หมายถึงว่าเหลือจากที่เคยมีใช่ไหมครับ
ใช่เหลือจากที่เคยมี
แล้วทำไมมันไม่เพิ่มบ้างอะครับ
คือ ไม่มีเลยเพราะผลงานของรัฐบาลชุดนี้ท่านประธานครับ พอไม่มีป่าเป็นยังไงครับภัยพิบัติเต็มเลยฝนตกแป๊บเดียวน้ำท่วมแล้วแล้งอีสานเนี่ย ปกติก็แล้งอยู่แล้วแล้งแล้วแล้งอีกแห่นางหมาก็แล้วแห่นางแมวก็แล้ว
ไม่ใช่ได้แค่แมวแล้วนะ
หมาด้วยเอาทุกอย่าง ทำไม่ได้เดือดร้อนใครเดือดร้อนโครงการฝนหลวงของในหลวง ต้องทำฝนเทียม แล้วเวลาฝนตกเห็นไหมจันทบุรีตราดนี่ตกแป๊บเดียวน้ำท่วมท่วมแบบแก้ปัญหาไม่ได้นะครับพอไม่มีป่า ไม่มีน้ำพอไม่มีน้ำไม่มีพญาศรีสุทโธนาคราชเดือดร้อนไปขอหวยที่ไหนล่ะทีนี้
ไม่มีที่อยู่ให้พญานาค
ไม่มีที่อยู่ให้พญานาคท่านประธานครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเนี่ยมันเดือดร้อนไปหมดสภาพแวดล้อมสมัยก่อนท่านประธานครับ เสือพีเพาะป่าปกป่ารกเพาะเสืออย่างดินดีเพาะหญ้าบางหญ้า อย่างเพาะดินดีสัตว์ป่านี่โดยเฉพาะช้าง ไม่มีป่าช้างก็ไม่อยู่ไม่ได้แล้ว เนี่ย แล้วต้องไปอยู่ตามข้างขวดน้ำ แม้แต่สิงโตเจ้าป่าท่านประธาน สิงโตเจ้าป่านี่อยู่ได้แค่มาอยู่ข้างขวดเนี่ย แล้วไอ้หมีที่ดุร้าย ปัจจุบันนี่ต้องแปลงร่างมาเป็นหมีเนยครับท่านประธาน คอยเต้น เอาอกเอาใจผู้คนไม่มีป่าอยู่แล้ว
ต้องมาช่วยขายเค้กอยู่เนี่ย
ใช่ ท่านประธานครับลองจินตนาการดูถ้าเรามีป่าที่อุดมสมบูรณ์ ผมคิดถึงสมัยก่อนสมัยเด็กๆเราท่องอาขยาน เนี่ยต้องรบกวนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมแล้วครับ อาจจะต้องมีการรีวิวนะฮะลีลาประกอบอาขยานหน่อย ภาพสมัยก่อนนี่มันจะสวยงามประมาณนี้ท่านประธานครับ เห็นกวางย่างเยื้องชำเลืองเดิน เหมือนอย่างนางเชิญ พระแสงสำอางข้างเคียง เขาสูงฝูงหงลงเลียง เริงร้องสองเสียง สำเนียงน่าฟังวังเวง
เอ๊ะ
ท่านประธานนะ
ท่านสมชายนิดหนึ่งฮะ
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าทศกัณฐ์หรือลิงลพบุรี
เนี่ยฮะ ผมว่าดีแล้วท่านประธานขอยุติดีแล้วพอนะฮะขอบคุณมากครับเพราะว่า ผมพูดนี่ไม่มีใครดูผมเลย คนดูแต่ทางโน้นหมดเลยนะฮะแย่งซีนเชิญนั่งขอบคุณมากนะเชิญนะ
หมดหน้าที่หมดหน้าที่แล้วครับ
ท่านประธานครับ
ลุกขึ้นมาแย่งซีนโดยตรงเลย
ท่านประธานครับผมขออนุญาต
ครับ
บัจใจโยโย่ ท่านสมชาย พรรคฝ่ายค้อน มาเชิญผมเสร็จแล้วอยู่ๆกันไล่ผมลง ประชาชนที่ดูผม ที่เป็นผู้ที่อยากคือเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชน คือมาแสดง แค่นี้
เหมือนจะ
แล้วผมจะ เอาหน้าตาไปไว้ที่ไหนเจ้ากระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ตำแหน่งนี้ แล้วมาเต้นเป็นกวางเป็นลิง
ก็เป็นหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรมถูกต้องแล้ว
แต่อยู่ๆเชิญอยู่ๆไล่ลง
ท่านสมภาร
ท่านสมชายอะ
เดี๋ยว
ไม่มีเรื่องแล้วแค่ทำท่าเฉยๆ
ผมปรับความเข้าใจไม่ต้องที่ออกอาการโกรธผมมากมายเนี่ยเพราะอะไร
ครับ
เพราะให้ผมหาเขากวางอ่อนให้ เพราะไอ้นั่นน่ะมันตายไปนานแล้ว
หาไม่ได้ เดี๋ยวนี้กวางหายาก
หายาก
เขามันยิ่ง
หาไม่ได้ รับปากผมจะพยายามหาเขากวางอ่อนให้ไม่ต้องโกรธนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านประธานครับ คือถ้ามีป่า
ท่านประธานครับ
มันไม่ได้เสียหายตรงไหนครับท่านประธาน
มันไม่เสียหายแต่มันเป็นการกระแทกกระทันครับผม ทำให้ผมเกิดความละอาย และประชาชนชมผมทั่วประเทศ
มันมีอะไรต้องอายครับ
อายครับเขากวางอ่อนบำรุงโดยเฉพาะตอไม้ของผมครับผม ซึ่งเป็นตอไม้ตายแล้ว
ก็ได้เขากวางอ่อนไปก็ดีแล้ว
เขากวางอ่อนเอามาทำไมครับอยากได้เขากวางแข็งอะ
มันเป็นยาครับ เป็นยาอายุวัฒนะ
ชื่อมันก็บอกว่าเขากวางอ่อนเขากวางอ่อน ผมอยากได้เขากวางแข็ง
ท่านอยากได้ยาอายุวัฒนะหรืออยากเข้ามงกุฎวัฒนะ
เอายายุทธนะขอบคุณท่านอาจารย์สมชายครับ
เพิ่งจะลงจากเครื่องมานี่เลย
มาเครื่องอะไรครับ
เครื่องสูบน้ำ